มาเบิ่งมาเบิ่งหมู่เพิ่น
อุ้ย อุ้ยไอ้
อุ้ยเบิ่งนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พูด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 แม่กิ๊กมาเปิดนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้นต้นต้นใครเพิ่นดูบัดนี้พอแล้วจ้ะพอแล้ว
นี่ครับบาดนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไข่ห่านครับไข่ห่าน
เอาเอาเอาพี่พี่พี่
นี่ครับ
เรียงแถวเลยเรียงแถวเลยเรียงแถวเลย
เอ้ย
อุ้ยพี่ พี่พอแล้วพอแล้วเลย
อืม
นี่สองดอกนี่บ่
พอแล้วนี่นี่มาทางอีกนี่คิดว่า
นี่บ่
นั่นดิ
สองจ้ะ
แต่ว่าก็เอาได้อยู่
เอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
งามเนี่ย
งามกันจ้า ปาด แพ็คคู่ ปาดก่อนนี่ไหม
ครับผม
โจมโจมโจมปาดเป็นสันพุ่นนะรูปแม่ เป็นสันเป็นอุ้ย
<laughs> เป็นเงาเลย
อุ้ย
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
นี่พอกันวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะค่ะเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กพาขาปลาหาเห็ดเนาะ
แม่นครับผม
มาพี่กาได้อายค่ะมัน
วันนี้มาผู้จองครับผมตำบลในคาอำเภอพุทธิลิกจังหวัดอุบลครับผม
เท่าไรของปีที่ขึ้นมาหาเห็ดแมันบ่
แม่นครับ
ไปลุยไปไปลุยนำกันเลยจ้าพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้า ไม้คุ้นเคยเนาะ
แม่นครับผม
ไปเลยจ้า
ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันครับผม มาแล้วครับผม ขึ้นมาหอดหลังเขาด้วยครับผมบัดเปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้ครับผมมาเบิ่ง ผู้จองครับมัน เห็นแล้วบ่เมื่อกี้
เห็นแล้วเหลือกระเจ้าเฮ็ดเหยียบกับปะน่ะ
โอ้เรือเขาเจ้าออกครับผมเพิ่นขึ้นมาก่อนครับผม
เอาแหกก่อนอยู่ในกระเป๋าจ้ะ
นี่ครับผม
ดอกแรกแหกมันเป็นผึ่งแดงขาลายด้วยจ้ะ ดอกหน่อยกันนะ
พกไปครับ
ดอกนี้ก็ตะขาเป็นขาอ่อนๆเลย นี่ดอกนี่
อืม
โดนเขาเจ้าผู้มาก่อนก็เหยียบ ดอกมูลเลือตะขาจ้ะพี่น้อง งามอยู่ก็เอาเนาะ
แม่น
สองจ้ะ
เออ
เอ้ยแดงงาม
ขาอวบเนาะ
จ้ะ อีกจ้ะ
เบิ่งรุ่นเดียวกันเบิดครับผม
อุ้ย จ้ะ
รุ่นไงเข้าไปครับ
<laughs>
อืมอยู่นี่กลุ่มนี่บานเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ ยิงกกใหม่อยู่คือสองขาคือดอกเดียว
จังหวะ
จ้ะ ดอกนี้ไปทางไหน ไหนบ่โอ้แมงกินเนาะ แมงโจขาเพิ่นจะลองก็บ่ได้
โอ้สามดอกสามดอกเลยดอกหนึ่ง
โอ้ยเสื้อ พี่พี่พี่สองดอกนี่มันจะได้อีก นี่จ้ะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกครับผมเมื่อเช้านี่ก็ตกอีก ตกค่ำแต่เช้าอยู่ครับเมื่อเช้านี้มาจากบ้าน
เฮ็ดดอกนี่
บวบอีกแล้ว
คือเลอะ อวบดีเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
นี่ดิ
ไหน
จุ่มนี่ เพราะอะไรบ่เนี่ย
ปาด
นี่เป็นจุ่มเลยนะครับ
มันจุ่มคือ เฮ้ยข้างในก็นี่สิค่ะอยู่เนาะ
อืม
โอ้เป็นหนังเลยนะ
โอ้ยเป็นเงาจริงๆเอาดูตัด นี่ครับ แต่ว่าก็เอาได้อยู่หรอกครับ
อืม
โอ้แต่เป็นไงเนาะเป็นเงาไงเลย
มันเป็นไงก็เต็มกำแล้วไอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกนะ นี่จ้ะ พีบ
กำลังผลใบตองก็มีครับผม
แม่น
สีงามนี่
ต้องห่วงผงแดง งามกระโมอยู่แล้วผงแดงขาลาย
นะครับผมอ้าว
จ้ะ อีกดอกจ้ะ อืมขาคือกรอบแท้
ขากรอบนี่ โอ้ดอกจะได้จะเป็นนั่น
อืม แตกวะเนาะ
แตกเบิด
ฝนมามาทีนี้ไอ้ฝนกำลังมาเมื่อคืนติ
ลิลินมาเนาะ
แม่น
ใบตองเปียกอยู่ครับผม
อีกดอกนึง เห็นปะ อีก เอาจ้ะ อีก
อืมดอกแตกวัตถุดอก
เดี๋ยวเพิ่นก็ยังงามอยู่ข้างหลังไอ้เด้แม่คือเห็นสองอืมเอาได้ดอกนึงเนาะ เอ้าขากรอบแพงนะเด้ดอกนั้นเนี่ยมาเห็นตะขาเนี่ยนะ
ใช้อีกดอกหนึ่ง โอ้เปื่อยครับผม
นี่นี่ นี่จ้ะพี่น้อง
เปื่อยเปื่อยครับผม
ตะขา
น้องผมบัดนี้
เอาหอยบดดินเนาะ
มาพอเฮ็ดบดินเด้อครับบัดนี้
แม่บอกง่ายเลยจ้ะ
คุณ
เท่าไหร่
เอาเอาข้างๆไม่กิ๊กนะ
อุ่น
ใช่ละ
อุ่นแม่นเบิด
โอ้พี่ๆครับผมเอาหมูใหญ่ๆนี่ก่อนครับ
แม่นเบิดทั้งทางที่ของที่แม่นเบิด
โอ้หลายอยู่ครับผม มาที่นี่ อืมนี่ครับผมหมูแดง
อือ
เดือดเลยครับเป็นเงาเลยครับผม โอ้ยังงามๆด้วยครับบัดนี้
เอาเลยเนาะ พอดี
เมื่อกี้ก็เอาสิใส่ตาใหม่ด้วยครับผม
แต่คนละตาก็เฮ็ดผงแดงเนาะ
นี่ครับ เพิ่นถือฝนลิ้นใส่มือเสานี่เนาะ หลังเพิ่น เป็นสีด่างๆนี่
นี่ค่ะโอ้ย เล็กหน่อยแล้วมาเนาะอายเนาะ
แม่นนึ่งจิ้มแจ่วแซ่บเด้อครับผม
แกงก็แซ่บ ส่งมาดอกนึงเก็บก่อน <laughs> นะทางนะ แม่น นี่จ้ะ อุ้ย อุ้ยดอกง่ายงามจ้ะ
คนเมื่อกี้ผม
เฮ้ยหลาย เป็นหมูใหญ่เติบอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย พอดีคุณแม่สั่งหลายถันเนาะ พอดีหมานพอดีจ้ะพี่น้อง
มันสิหลายปานใดเด้อครับผม
แต่ว่าจักสิได้หลายปานใดเนาะแต่ก็เห็นไปเรื่อยๆอยู่จ้ะ
แม่นครับ
อืมเอ้ยก่อ ดอกหน่อยเพื่อน จ้ะ จ้ะ อืมขา
ขาเนาะ
สะออนขา จ้ะ แล้วละอีกที ก็ห่างกันอยู่เนาะเกี่ยวกับหมู่ใหญ่อยู่จ้ะเนาะ อุ้ยขางามแฮะ จ้ะ ปาด คนอีกอ่ะเอ้ย โอ้ย จะอ่อนขาหน่อยเนาะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยขา เทิงดอกก็งามครับผม
ปาดก่อนนี่ไหม โจมโจมโจมปาดเป็นสันพุ่นนะรุดมือ เป็นสันเป็นสันเต็มกำเลยจ้ะพี่น้องกอเดียว
เอ้ย
จ้ะ
กำลังพอดีแล้วนี่นอนหนึ่งแซ่บๆด้วยครับนี่
แม่นพอดีเลยจ้ะ
ครับผมต่อกันไปเลยครับ
อุ้ย
โอ้ยงามเลย
งาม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  งามหลายงามหลายอีกแล้ว หน่อยเพิ่นก็มี อืมเขาบ่ได้ขึ้นมาโดนแล้วเนาะ
นี่
คู่นี้เนาะเทื่อแหลกของปีนะ
นี่ครับผม
เทื่อแหลกของปีขึ้นมาเก็บเห็ด ผู้สูงจ้ะ
ขึ้นมาหนาแรงมันแย่ไข่มดแดงก็บ่ค่อยมีเนาะ
แม่นจ้ะเออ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 พี่น้องพี่น้อง ไอ้ พี่น้องเพิ่นก็มี หน่อยแห้งก็จงไหวเนาะ
แม่น
จ้ะพี่ จ้ะ ปาด พี่อีกไอ้พี่
นั่นให้เจ๊จับไปดี
เพชรคู่เพชรคู่
ยับเอากัน
ยับเอาการปานเบิ่งมาลับ
เนี่ยมันกีดดิ
อุ้ย สอนเถอะดิ
ขายาวงามเนาะ
พูดกันเป็นโกไอ้
เป็นคอเลยบ่
อืมดึงขึ้นมาหันสองดอกนี่
โอ้
นี่
นี่ครับผม
จ้ะ รุดมือดอกหมาเป็นรุดมือ ไม่ต้องเห็นมาอีกเลยมีแสงเงา
พูดพูดเมื่อกี้ข้างหน้าน่ะ เห็นบ่
ดอกหน่อยไม่มีวางเลย
เอาเอา
นี่รุดก่อน
เอาดอกใหญ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาเอาน้ำกรดเนาะ
ดอกน้อยค่อยหา นี่ นี่ครับผม
จ้ะ อุ้ยขาเพื่อนเพื่อนอีก ดอกใหญ่ขึ้นกัน เห็นไหม
อืม
จ้ะ
งามครับ
อุ้ยนี่อีกจ้ะ เอ
โอ้
้
ย
ย
แต่อ่อนซ้อนแฮะ
คุณอีกไอ้ดอกใหญ่ๆนี่นี่นี่
นะ
เอ้ย
สองผลนี่น่ะ
สองคือกัน นี่ มันกระตา โมเดียวด้วยพี่น้องโมเดียว
โอ้เดียวจนเครื่องตาเนาะ
จ้ะดอกบางง่ายๆหน่อยๆเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ กำลังสิไปเห็นอีกอ่ะ
อืมยังนอนอยู่ผืนอยู่
บ้านเด็กลูกอยู่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ เอาเลี้ยงข้ามจ้ะ
เรื่องเรื่องข้าม
กำลังตัวนี้ไอ้
เนาะ
ขาตันดีตัวละ
อืมตัวนี้ดอกไงครับผม
ปาดอืบ ขาบดสวย
ตัดออกเลย
จ้ะ
เป็นไงครับผมผล
เป็นกอเป็นกออยู่เนาะ
เป็นกออยู่ผลอีกครับผม
เฮ้
เท่าทิมเบิดครับผม
ยเอาได้บ่เนาะ ลองมึงเนาะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่ดอก
ได้แกงได้อยู่นี่
โอ้แต่เสียดายพอดีขึ้นมาเนาะ
จ้ะ ได้บ่ดอกนี่
เอาไปได้น้องจริง
เป็นเสือเนาะ
เอาเป็นเสือซะ อืมผึ่งแดงหลังแต่แกงแสบๆด้วยครับผม
อืม จ้ะ
บาทนี่
พี่อ่ะ
เปิดออกด้วยล่ะ อืม
กำลังเนาะแดงน้ำเตะ
กำลังครับผมครับผม อีกเอาดอกมัน
นี่
อู้ดอกน้อยๆขึ้นเนาะ
แม่
พกไว้ด้วยนั่นเด้อ
แต่ว่าค้าเป็นอยากเมินเมินอะไรได้เนาะ
นี่
นี่จ้ะ ดอกหน่อยก็มี เอ้ย
งามแม่ครับผม
เหี่ยงกันเลยเนาะ
ตัวนี้เป็นขาลายด้วยครับบางหันเป็นผึ่งแดงหน่อยหลังแตกเนาะ
ผึ้งแดงหลังแตก อันนี้ผึ้งแดงขาลายขางามจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ก่อน โอ้ย
งามเนาะ
เหี่ยงกันจ้า
โอ้ยเหลืองอุ้ยหุยครับผม
สวย จ้ะ
อืมมันเฮ็ดหยังนี่
แดงอ่อน แดงหลังแตกบอก
แดงหลังแตก
ไม่แดงขาลายหลังแตกเนาะ
อืม
สองคนตอนนี้
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะเอาไม่กี่เขียวเพิ่นนำผลดอกนึง
เอา
มันแม่นบ่
<laughs> แม่นที่ละบ่เห็นที่ละ
อ๋อ ดอก
แสดงคนอยู่สามเนาะ อืมเอาเบิดละจ้ะ ปาด แพ็คคู่
แต่กูสวยๆ
นี่จ้ะ
เป็นไดเมื่อกี้คือปีนบาน
เอาพี่น้องดอกนี่ง่ายปางงางสงสัยโดนผู้มาก่อนพี่พี่น้องต่อเพิ่น <laughs> ลมทวนแล้วเนาะใครอยู่บ่เหยียบเตะพี่น้องเตะซื่อๆ
นี่ครับ
ดอกนมๆนี่คือสีเจ็ดๆแดดร้ายป่ะ
สีจืดเนาะดอกนี้เนาะ
ห่มนี่เป็นน้ำห่มจ้ะพี่น้อง
คืออยู่
นี่ค่ะ
สีบัวแดงกับแกงเสียคือเก่าแล้วครับนี่
แดงก็แดงขาลายคือเก่าเนาะ
อืม
จ้ะ เอาให้ละหกเหลือคนจุ่มหนึ่งจ้ะ แล้วผู้คนมาไต่เนาะ
แม่นครับ มาเบิ่งมาเบิ่งหมูเพิ่น
อุ้ย อุ้ยไอ้
อุ้ยเบิ่งนี่ครับ
อุ้ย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 
พูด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 ไม่คิดว่าเปิดอีกครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย สั้นสั้นสั้นใครทั้งจูมแบบนี้อ๋อพอแล้วจ้ะพอแล้ว
นี่ครับบาน พุ่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไข่ห่านครับไข่ห่าน
เอาเอาเอาพี่พี่พี่จุ่มจุ่มจุ่ม
พุ่น อีกครับผมจูมเพิ่น
เรียงแถวเลยเรียงแถวเลยเรียงแถวเลย
เอ้ย
อุ้ยพี่ พี่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเก็บน้ำโมอยู่จ้า
โอ้ เอาบันที่เริ่มต้นเก็บจาก ดอกจูม เอาไข่ก่อน <laughs> เฮ้ย
ปาด ไข่ห่าน
เริ่มจากไข่ก่อนครับผม
ไข่ห่านไข่ห่าน
ของแท้เด้อครับนี่
งกขาวเนาะ
แม่นครับ
เอาพอเป็นโมแล้วจ้ะพี่น้อง
บางหันเห็นดอกหนึ่งเนาะ
<laughs>
บ่คือว่าหมู่เพิ่นสิเสียทางนี้ครับผม
เฮ้ย ดอกบานก็จะมองก็จะเอากระไรได้เนาะ
แม่นครับ
ไข่ใหญ่ๆเต็มกำ คนหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้องมานี่
นี่ครับโอ้ เอาท่าให้ครับผมบัด
กินเป็นโมแล้วเนาะ
แม่น
พอกี้ก็ตื่นเต้น คนหลายผอม
โอ้พี่น้องเพิ่นมาหลายครับมื้อนี้ อ่า
ไข่ไข่ไข่
นี่ครับผม
ไข่ไข่ไข่
แกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่เด้อจะใคร เพิ่นยังมีเบิ่งนี่ ของแท้อีหลีครับนี่
นี่
อ่า เอาโอเคครับผม
นี่จ้ะ
อืมเพิ่นแมงข้ามเด้อครับ โอ้ดอกงามเด้อมีอยู่ครับ อีกครับผม อืมทองยังเหลือง
งามตัวลาย เพิ่งแดงนางเตะดอกให้งามสิ
ๆนี่นี่เห็นดอกเดียวเนาะ
อวบดีแฮะดอกเดียวจ้า
อืมมันเพิ่นมีดอกเดียว
นี่
โมแมนได้หมู่เพิ่น
มีโมอยู่เนาะ
แมน
แดงข้ามดอกกับบอกไง ปาด
ขาจนดังปดเนาะ
จ้ะ
โอ้ขาตันดีขนาดครับ
ยังแข็งอยู่อ่ะ
เพิ่งเฮ็ดเอียงคือสีงามแท้
เฮ้ย
โอ้เพิ่นแดงข้ามครับผม
อุ้ย
ปาดมันงามคักแท้
รุ่น รุ่นอ้ออ้อ
พุ่นดิรุ่นนั้นเป็นจังได
จะไท
พุ่นพุ่นพุ่น
เอ้ารุ่นจะคล้องบ่เนี่ย
แม่นบ่หึ
รุ่นจะคล้องก็มี
เจ้าของก็มีบ่
เบาแต่รุ่นอ้ออ้อ
โอ้
แล้วรุ่นจะคล้องให้นังละอาย
ที่จะได้เนาะมันได้มาล่ะ
อืม
เอาตัวแกงได้ครับผมนั่น
ได้เนาะ
รุ่นนี้แซ่บอยู่เด้อครับพูดอีกไปอีกเหมือนรุ่นเจ้าของอีกคือแน่มึง
เจ็บอยู่เนาะ รุ่นจะคล้องเจ็บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ใช่ใช่
พอกินอยู่ครับผม
ได้
พี่พี่ แม่นบ่น่ะ ข้างหน้าข้างหน้าน่ะเห็นบ่ เห็นบ่น่ะเห็นบ่
โอ้พี่ พี่บอก
อืมแม่นแม่น
รุ่นจะคล้องสมบัติเนี่ย
อะ
เอ้ย
เจ้าของตอนหนึ่ง
ต้นพ่อกิ๊กติ
อันเจ้าของรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
ปาด บ่เป็นตาหักแท้คันว่าหลุด ปาด
รุ่นยี่สิบ
โอ้ย ขาเลิกแห้งบ่ไอ้
เลิกแล้ว
โอ้ย สิบ่
โอ้ยยาวปานใดล่ะมาเบิ่งนี่
อืม เนี่ย
ปาด ตัดหญ้าแห้งครับมื้อนี้ พูดๆออกมา
จ้ะ ขาจับเลย
บัดนี้จะแม่นรุ่น รุ่นเจ้าของบ่ นี่ครับผม
โอ้ย โอ้ยกันครับ
แกงได้เด้อครับผม
ได้ได้ได้อ่าได้ ได้อยู่ แข็งจ้ะ
ฝนแข็งแข็งอยู่ครับผมถือฝนหน่อยจักหน่อย
แข็งแข็ง นี่
ฝนอีกดอกนึง
อีกดอก
เป็นไดบัดนี่ เปิดเขาทาอยู่
ได้คือกัน ฮะ
เป็นยังไงเต็มตาผู้รู้ด้วยครับบัดนี่
อืม เต็มเต็มบัดนี้เต็ม
ดอกใหญ่ๆ
อืม
ตาน่ะก็ขัดแหน่จักหน่อยครับผมขัดดอกงามๆใส่ครับตาไป หาต่อไปอีกครับผม มาเบิ่งบาดเมื่อกี้
นี่อะไร
เห็ดละโงกแดงที่นางเฝ้าอยู่นี่
อ๋อ
เนี่ยเห็นมาแต่ไกลๆผม
หุย
อื
มีสองดอกนี่บ่ไอ้
ม บ่แล้วนี่นี่มาท่านอีกนี่คิดว่า
นี่บ่
นั่นดิ เปิดกำลังสิโพ
โอ้ไก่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 
เปิดเบิ่งล่ะ
อืมอืมอืม
เปิดครับพี่น้องเปิดเบิ่ง เมื่อกี้เปิดแล้วก็อยู่ นี่บอลนั่นนั่นนั่นเห็นแบบๆเห็นแบบๆ
โอ้ย เอ้ย นั่น
เออสามบาท
อืมอืมอืม เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลยจิ้มเลยเมื่อกี้ โอ้ตัวนั้นถือกันนั้นบ่น่ะ
ถือหักไหม
ตัดหักมาอย่างนี้
เพิ่นเพิ่นบูหักใหม่ขึ้นมานะพี่น้อง
พาเคิงเลยเนาะ
หักใหม่พาเพิ่นเลยจะไม่กี่ปได้พาแล้วเด้อ
<laughs> เอานั่นเดี๋ยวสอนๆกันอยู่นั่น
อ๋อสอนๆกันเลยเนาะ ลูกหน่อยค่ะ ผสมดูลกันค่ะ
อืม โหลดเนาะ
อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นแล้วงูแดงเริ่มแล้ว ตาเขาก็ติ่มเลย อึบ อึบ
ที่ได้เคลียร์ไปอีกทั้งขางนั่นนี่
จ้ะ ลิปสติกค่ะ เฮ็ดอีหยังนี่อ้าย อ้ายว่ามันเฮ็ดหยังนี่
ใส่ละ โอ้เห็ดอย่างน้องบ้านนี่ครับคือหมูใหญ่แท้
อุ้ยอุ้ยเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังคือส่งโอ้ย เฮ็ดเพิงทหารบ่นี่เห็นบ่
ป้าดเบิ่งในพี่น้อง
ปืดคือไปตั้งหักแท้ยืน
ครับ
ป้าดเฮ็ดเพิงทหารพี่น้อง
พุ่นอีกครับ
พี่พี่พูนพูนพูนอีกปหลายเลยอ้าย
โอ้ไปพุ่นอีกเอาเอา
กล้องบ่เห็นดอก
เอาถุงใส่เนาะบัดนี้เนาะเต็มตาสองตาแล้ว
อ้ายบ่ย่างไปแม่น
เก็บไปเต็มนี่ละ
อุ้ย
<laughs> เป็นเงาเลย
อุ้ยปาด ทหารทหาร
นี่ไงครับ
สีคือกันก็เฮ็ดผงเขาใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นนี่หน่อยเนาะ
นี่ครับผม
บ่แม่นผงเขาใหญ่เด้อจ้ะเฮ็ดผงทหาร ปื๊ดมาปวดมาเหลือแถวบ้านนี่ โอ้ขี้ฝุ่นเดี๋ยวใส่ถุงเด้อจ้ะ ใส่ถุงจ้ะพี่น้องใส่ถุงกระตาเต็มจ้ะ จ้ะ โอ้ย โอ้เต็มไม้เต็มมือดีเนาะ
ดอกนาดี
พี่มาอีกอ่ะมาอีก ก้อนจะได้
ป๊าดบุเนี่ยครับ
พี่
โอ้ย
คือว่าเป็นตาหักแท้ ทหารคือเป็นตาหักแท้ทหารมึงนะพี่น้อง
อืม
ทหารเป็นตาหักเนาะ
แม่ <laughs> ใส่ได้อีก
ดี พูดนะ
โอ้ยตุปุติปิอยู่ครับผม
ไอ้
มาคักแท้
ขาแข็ง หมูเดียวได้นี่ เอ้ยเอ้ยไปไป งัดงัดกันเด้อพี่น้องงัดกันเด้อ
เงือดงัดหลายบ่
งัดงัดงัด
เป็นเงาเป็นกอ
จ้ะ
นะครับ
งัด จ้ะพี่อีกอู้ยนี่ยังไง อะไรเนี่ย
คักปาด ปาดปาดปาด
อะไรเนี่ย
เบิ่งแน่ครับ
ปะโถ
โอ
ขาเนี่ยขาใหญ่กว่าแขนเมื่อกี้อีกเลยไอ้
้ แม่นอยู่
ทหารในโพดเหลือแห่งอีหลี จ้ะปู๊ย เป็นโลได้นี่ แต่สวยๆ
พี่ถ้าพี่เมื่อกี้เนี่ยมาเห็นดอกงามๆเด้
นี่บ่
แม่น
เห็นบ่
แม่นแม่นโอ้ยบางที
กำลังตกปอก
นี่ไงครับ
อืมเปิดเป็นเงาคือกันเด้
อ๋อเป็นเงาเลย
จ้ะ
พี่พี่มาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงบัดนี้ ผึ้งแดงขาลายครับผม
โอ้ ย่างกันคือทหารเลยตอนนี้สาม
เฮี้ยงกันคือทหารอีกแล้วบ่ ตัวนี้ผึ้งแดงเด้อ <laughs> ผึ้งแดงขาลายครับผม ถอนยังเหลืองไอ้ห้อยงามๆครับผม
เรื่องนี้จ้ะ เนี่ยเท่าเหลือมบ่เขาละไอ้
ตัดดินดูบ่
โอ้แม่งกินคาเพิ่น
บ่
สิได้ฝนได้ในมาเอิญนี่
พุ่นอีกเมื่อกี้
ไป
พุ่นทั้งหลังเห็นบ่ เห็นแล้วบ่
โอ้
ไปที่ยังไปที่ไหน นี่ดี ดอกมันจะออกหลังแตกๆเนาะ
อืม
นี่ครับผม
จ้ะ
จะมางามเนาะบัดนี้เนาะ
สวยๆเลยจ้า
เมื่อหันนี่บานมันนี่จูมค่อยแน่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็มีหล่นอ้อๆหล่นตะคองแน่ล่ะเนาะ ลูกหางมันเผาอายดอกนึง
ถอยถอย
ถอยถอยถอยเสือมันอายเหยียบ
ถอยถอย เกือบตัวนี้เกือบโดน อืม ตัวบานก็มีตัวจูมใหม่ก็มีเอา
ไล่หลุนเนาะ
หลายรุ่นครับผม
จ้ะ
โอ้ยหลังเนาะ
อุ้ย
ขางามเนาะขาเปียดเปียดเลยครับ
ขาสวยค่ะ ท้องก็สวยแต่หลังแตก
ลายแต่หลังแตกเนาะ เฮ็ดผู้นี่
ช่วงฝนออกฝนแห้งได้หลายฝนกำลังมาคืนนี้
เนาะ
เห็นปะ นี่ยังว่าไอ้วิไอเกียง
เอาเอาเอาไปเลย
ไอเกียง
เป็นโงกแดงเลยครับ
อืมอืม สองดอก
ยิ้มเลยกิ๊ก นี่ อืม
เอ้าอยู่กล่องไอก็มีได้
ใส่
อยู่มองจือกล่องไอเลยแล้วไอต้องถอยกล้องจังสิเห็น
แม่นบ่
มาตีนตัวนี้ก่อน แม่นแล้วเนาะนี่ดิ ถอยไปจ้ะถอยไป
อืม
นี่ลิปสติก
อืมเพิ่นเริ่มโผล่แล้วเนาะ
แดงเซเวะอยู่นี่
เตียงเสเวะเลยบ่
แม่นจ้ะ แดงแจ๋ว่ะ ดอกสวยๆจ้ะ อืม
กำลังโผล่เนาะ
อืม
อืม ระโงกขาวอีกครับ สิพาอวยกลับแล้วเด้อครับผม หาหนทางเมื่อครับ
พอกี่กว่าไว้แล้ว
บ่ไหวแล้วครับเมื่อย
<laughs> ฮอนแดดเนาะ
<laughs> ไปครับผมได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับผมไปเบิ่งผลงานกันเลยครับผม
ขี้หนักไร
ไม่ขี้หนักหลายแห้งไม่กี่ว่าครับผม บ่ทนมือบ่ดีซื่อๆเด้อครับผม <laughs>
เอาขึ้นผู้มานี่ ผลงานก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ขึ้นมาน้ำกลนเพิ่นจ้ะพี่น้องเพิ่นพากันขึ้นมาไต่แต่กลางคืนก็หลายคนเนาะ
แม่นครับผม
คนหลายคักจากมื้อนี้แต่ว่า เมื่อกี้ก็พวกกี้กับหมานคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
เป็นเห็ดผึ่งแดงขลายเนาะ ข้างล่างเป็นเห็ดผึ่งแดงขลายเด้อค่ะกับตาหน่อยนี่ แล้วก็ผึ่งแดงข้ามแล้วก็ เห็ดละโงกเนาะ
แม่นครับผม
มันเห็ดละโงกอยู่จ้าโมหนึ่งสองโมจ้ะ เป็นละโงกขาวกับละโงกแดงจ้ะละโงกขาวโมใหญ่เติมเนาะละโงกแดงบ่ใหญ่ปานใดเพิ่นกำลังโซเซจ้ะ กระตานี่เป็นข้างล่างเครื่องกระตานี่จะเป็นเห็ดบดินเนาะ
ครับผม
เห็ดบดินโมเดียวค่ะในเครื่องกระตาบ่พออีกเลยจ้ะพอโมเดียว ก็เห็ดผึ่งแดงขาลายผึ่งแดงข้ามจ้ะแล้วก็เอามาพอเห็ดผึ่งทหารเนาะ
แม่นครับผม
คือกันกับเห็ดผึ่งเขาใหญ่เลยจ้ะแต่ว่าบ่แม่นนะจ้ะขายกันแต่บ่แม่นอันนี้จะออกรสขมเนาะ
ครับผม
อันผึ่งทหารนี่รสขมจ้ะ
เป็นเห็ดเผิ่งขมได้เลยครับผม
แม่นค่ะแต่ถ้าเห็ดผึ่งเขาใหญ่เนี่ยจะบ่ขมเนาะ
นี่ก็ แม่นครับผม
อันนี้เห็ดผึ่งแดงข้ามกับเห็ดผึ่งทหารล่ะจ้ะ เอาเรือกระตาได้ใส่ถุงจ้ะ ก็สิบอกเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นทักมาถามเมื่อวานเนาะคอมเมนต์มาถามว่า เห็ดผึ่งเขาขมบ่อันเห็ดผึ่งเขาอีหลีบ่ขมเลยจ้ะมันจะหวานค่ะ ขมนี่อันนี้เห็ดผึ่งทหารขมอยู่จ้ะ จ้าผลงานมานี่จะเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับขอฝากผลงานอีกคลิปหนึ่งนะจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดอย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไปพอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านล่ะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมที่บ่ถิ่มบ่ปาพ่อกิ๊กแม่กิ๊กครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ